สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ร้านเด็ดริมทางพาท่านผู้ชมมาเดินที่หน้าอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ทางด้านทิศใต้ จุดนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะแต่ช่วงเช้าๆเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาตั้งร้านค้ากันคึกคักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินทั้งนั้นกลิ่นนี่หอมลอยทั่วอำเภอแล้วครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสามร้านเด็ดครับที่มาขายอยู่ตรงนี้เป็นประจำนะครับแต่ละร้านบอกเลยว่าของดีของอร่อยทั้งนั้นครับ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันร้านแรกครับ เป็นร้านก๋วยจั๊บพอเพียง
ธรรมดาเนาะ โฮมลูกเก็บโฮมเนี่ย
ตักเป็นมือระวิงได้ไหมค้านะครับ
มันมีฝนหรอกมันมีฝนหรอกแมนอยู่ดอก มื้อเช้าตกมาได้มื้อเช้าเนี่ย หืม สาพนักกิจอ่ะ ของเขากับของเขากับท่านได้เสียกันตอนเนี่ยเธอเอาน้ำเลยนะ ขนมนางเล็ดจะมาขายติ ไอ้ แล้วแม่นยัง ไม่กินแม่บ่ บ่ได้เอามาขาย
ยี่สิบห้าบาทนะครับเนี่ย
คือเพิ่นจะเอาไปฝากบุรีรัมย์
ยี่สิบห้าบาท
ฮะ จะเอาไปบุรีรัมย์หรอบัดที่นี่
เดี๋ยวไปบุรีรัมย์ยังก็สิบอกกันชิม
เอามันอยู่บ้านเพิ่นอ่ะอยู่บุรีรัมย์น่ะเอาไปบุรีรัมย์น่ะ ใช่ใช่ใช่ ช่วงช่วงนักเรียนปิดเทอมนี่เฮ็ดสิบ สิบสามสิบสี่
อืม ถ้าเป็นช่วงนักเรียนเปิดเทอมนี่ก็ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบกิโลแหละครับ
หืม
ยี่สิบถ้าเด็กเปิดเทอมมาละ
ครับผม
อ๋อ
พอช่วงนี้มัน น้ำซุปแม่นเบิดอันนั้นเส้น ต้องมาตุนไว้อะ แต่เบิดเวลาเก่าคือเก่า ค่ะ
ความพอเพียงอยู่ที่ราคาครับ ชามละไม่แพงครับ
ค่ะ
ได้เยอะ รสชาติกลมกล่อมถึงเครื่อง เจ้าของร้านบอกว่าขายทุกวันจันทร์ถึงเสาร์แต่ถ้ามาหลังเที่ยง
ธรรมดาเนาะ
ถ้ามาหลังเที่ยงอาจจะหมดก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าประจำนี่เพียบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นร้านที่สองครับร้านปอเปี๊ยะแล้วก็แหนมคุก
อ้าวว่ามับ แม่มันออกมาทันนะ
ปอเปี๊ยะกรอบนอกนุ่มในครับ ส่วนแหนมคุกนี่ก็หอมนะครับ
ค่ะ
แวะมาเที่ยวได้ของกินสองแบบครับ ในร้านเดียวนะครับ
ปอเปี๊ยะนะคะ น้องเสียดให้ บางน้อยๆที่มันคั่วปอเปี๊ยะเขามือนั่นน่ะ
เอาน้ำยังครับ เลี้ยงไข่นะป้าให้น้องน้อยนะลูก
อันนี้ยายให้อันนึงมาแล้วมา มายายจะให้อันนึงแล้ว
และอีกร้านหนึ่งครับ ลูกชิ้นทอดกับข้าวกล่อง ลูกชิ้นทอดร้อนๆเสียบไม้พร้อมเสิร์ฟครับกลิ่นหอมนะครับ ข้าวกล่องก็มีให้เลือกหลายเมนูครับ ผัดกะเพราไข่ดาวข้าวผัดราคาก็เบา พกเงินมาร้อยเดียวก็อิ่มได้ทั้งครอบครัวครับ กล่องนี้เท่าไหร่นะครับ
ยี่ห้า
กล่องยี่สิบห้าถ้าจะมีไข่ดาวอย่างนี้ล่ะ
สามสิบสามสิบค่ะ
สามสิบ
ค่ะ
กะเพราหมูไข่ดาวสามสิบ
สามสิบถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมกินไม่จุนี่ถือว่าจุกเลยนะครับเนี่ยจุกแบบเหลือๆไม่หมดหรอกผู้หญิง
จุกเลยบางคนผู้หญิงกินไม่หมด บางคนกินน้อยกินไม่หมด ใส่แบบเต็มที่
บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าคึกคักครับคนเดินเลือกซื้อของกินก็ไม่ขาดสาย กลิ่นนี่หอมทั่วหน้าอำเภอเลยครับตอนนี้ ใครผ่านมาที่หน้าอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิก็อย่าลืมแวะมาชิมกันนะครับของกินเพียบอร่อยอร่อยราคาน่ารักแม่ค้าพ่อค้าก็ใจดีทุกคนวันนี้ช่องร้านเด็ดริมทางนะครับก็ต้องขอตัวไปต่อคิวก๋วยจั๊บก่อนนะครับเดี๋ยวจะหมดก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ